สวัสดีค่ะ วันนี้ปอยจะพาไปดูชีวิตประจำวันนะคะ หลังจากที่พ่อและแม่ก็ไปทำงานน้องก็ไปโรงเรียนนะคะ ก็ทำงานบ้านไปด้วย เรียนออนไลน์ไปด้วยนะคะ ก็กวาดบ้านนะคะ แล้วก็มาล้างจานนะคะ พอล้างเสร็จแล้วก็จะพับที่นอนให้พ่อให้แม่แล้วก็ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็จะตากผ้าด้วยนะคะ ตากผ้าให้พ่อให้แม่แล้วก็ของตัวเอง อันนี้เราก็จะมาทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านให้บ้านย่าด้วยนะคะ ก็พูดเล่นกับย่าคุยกับย่าแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ ทำทุกวันเลยนะคะ ก็กวาดในบ้านแล้วก็กวาดห้องครัวให้ย่านะคะ แล้วก็มาล้างจานนะคะ ล้างจานให้ย่านะคะที่บ้านย่า แล้วก็ทำความสะอาดที่ล้างจานนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย